subject what about this subject same time yes in English repeat a e <The> r <mit>. me mathematics math mathematics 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 ตัวนี้นะคะ mathematics หรือเราเร ah ียกอาจารย์ว่า a t s math, math, math. Math, น, Math ematics, นะคะแมทหรือแมททิเมติกส์นะคะหรือว่าชา้นแมทนั่นเองนะคะเรียนสั้น M A T H เนี่ยเรียกสั้นเนี่ยนะคะแต่ถ้าเอายาวก็แมททิเมติกส์เวลาบันทึกนักเรียนสะกดไปด้วยนะ M A T H Math นะคะแล้วก็ E M เนี่ยถ้าตามตัวเนี้ย M A T H E Math นะะ M A T I C S Mathematics อ่ h next Peter This subject is this This subject is this วิชาอะไรคะว <im itation> ิชาอะไร มีใครไม่รู้บ้างว่าวิชานี้วิชาอะไรคะวิชาอะไรคะศิลปะภาษาอัางกฤษว่าไงศิลปะ art ถูกต้อง that's right art นะ art A R T, art art ศิลปะนะ art วิชาศิลปะเวลาเขียนเนี่ยอย่าเขียนแค่ศิลปะนะคะเขียนวิชาด้วยเพราะตอนนี้เราเรียนง s c h o o l subject s นั้นมันก็จะ English วิชาภาษาอังกฤษ Art วิชาศิลปะ Mathematics วิชาคณิตศาสตร์นะ Next one วิชาสุขศึกษาสุขศึกษาก็คือ health health นะคะวิชาสุขศึกษาก็คือ health นี่ H-E-A-L-T-H health นะวิชาสุขศึกษา Repeat to me English. English. Or English. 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 students say English. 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 Art. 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 Mathematics. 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 Health. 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 Okay, move to next subject. This subject is say the inside word about it in Thai. วิชา Thai language Thai language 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 Thai language นะเคยได้ยินมายังเคยเห็นมาอย่างคะคำว่า language เคยยินมาอย่างคะ language lab เรียนมาอย่าง language lab เข้าไหมคะ language แปลว่าภาษานะคะ language Thai language ก็คือวิชาภาษาไทยถ้า English language ก็คือภาษาอังกฤษ Thai language and next one วิชาอะไรคะวิชานี้วิชาอืมวิชาอะไรนะ ยังไม่แน่ใจวิชาอะไรคะวิชาอะไรคะวิชาอะไรคะวิชาอะไรนะอะไรนะคะนะก็คือสังคมหรือวัฒนธรรมนั่นเองนะคะลูกโลกเลยนะคะนะ social studies social studies, social studies. Social studies. Social Studies ก็คือวิชาสังคมนะคะแต่ในวิชาสังคมเนี่ยมันมีแตกขแขนงออกไปอีกนะคะเป็นวิชา history history, history. ก็คือวิชาประวัติศาสตร์นะคะวิชาประวัติศาสตร์นะ history วิชาประวัติศาสตร์แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือ geography geography ก็คือวิชาภูมิศาสตร์ พูดถึงภูมิประเทศต่างๆนะคะจะเห็นแผนที่ก geography history แล้วก็ geography social studies ก็คือวิชาสังคมศึกษานั่นเอง Okay, student repeat. It means social studies. Social, Again, social studies. Again, social studies. Social studies. Social studies. History. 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 Geography. Geography. Geography, Geography. History. History Social studies social Okay, social studies, what does that mean? <coughs> History <coughs> Geography <coughs> Okay, next subject. What is this? Subject is this? โอเคไซายไซายก็คืออะไรคะวิชาวิทยาศาสตร์น e ั N ่นเองไซา SCIENCE SCIENCE ไซาย จริงๆคำนี้ก็เคยเจอมาแล้วตอนเรียนสารที่ก็คือ s รายหลัใช่ไหมคะ s รายหลัแต่ตรงน,นี้ s ราก็คือวิชาว,วิทยาศาสตร์นั่นเองน้วจะเห็นว่าเวลาเรียนเนี่ยคำศัพท์เนี่ยมันจะลิงกๆๆ์ไปเรื่อยใช่ไหมนักเรียนก็ต้องจำ รีพิเออร์จะมีแกลนไทลังกัสนักศึกษาหรือนักศึกษาที่เรียนรีพิเออร์จะมีไทลังกัสไทลังกัสไทลังกัสสังคมศึกษาสังคมศึกษาศิลปะศิลปะภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ okay this subject is do you know this subject in time yes in english physical repeat after me take a look was physical, physical. Education. education education physical Education. อ่า you can say in short form PE. อ่าหรอเรียกวิชาหน้นๆเขาเรียกวิชา PE นะ PE ก็มาจาก physical นะ PE ก็มาจาก physical E ก็มาจาก education นะคะังนั้นวิชา PE ก็คือวิชาพลศึกษานั่นเองนะคะ Physical Education นะเขาก็เรียกสั้นๆว่า PE วิชานี้แน่นอนนะักเรียนรู้จักแน่นอนวิชาอะไรคะวิชาอะไรคะ Say อ n งลิชมิวสิ s เย s มิวสิกนะมิวสกก็คือวิชาดนตรี o k a คว่ a ววว o ววววววว u วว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 ว ก็จะเป็น P.E. Music แล้ว hmm. ก okay. ็ Dramatic so, Arts นะคะที่เป็นว er> right ิชาน้าตสิงเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยไหมคะนะคะเราออกเสียงครั้งสุ d r a s t dramatic arts dramatic arts music music physical education physical education Physical Education นะคะชั้นเห็นก็ลองไปหัดอ่านดูนะคะลองเช็คจาก Dictionary แล้วลองหัดอ่านดูใช่อะไรคะ Computer Studies นะคะ Computer Studies หรือเรียนจะเรียกสั้นๆว่า Computers เติม S ก็ได้นะคะจะไม่บันทึกอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเรียกว่า Computer Studies ก็เรียกว่าสั้นๆ Computers Computers คำว่า s t u d i e s ก็ไม่ต้องเอาไปแต่เป็น c o m p u t e r อร์เติม S นะคะ computers อ่าหรือวิชานี้วิชาอะไรคะอ่ากทการงานอาชีพหรือเราเรียกว่า Homemaking Homemaking ก็วิชางานบ้าน Homemaking นะคะหรือว่าเราจะเรียกระบุไป,เ,ปเลยว่า career and technology นะคะ a career and technology ก็คือการงานอาชีพและก็เทคโนโลยีก็ได้นะคะ หรือใช้ว่าโฮมเมคกิ้งก็เกี่ยวข้องกันอ่าวิชานี้ก็วิชาอะไรคะโูกเสือนั่นเองก็คือ scout s c o u t c ์คาร scout าวส์คนะคะ scout ส์คาร น,ะะนั่นก็คือวิชาทั้งหมดนะคะที่ส่วนใหญ่ที่เราก็เรียนกันนะนั้นหลายคนวันนี้นี่ยังบอกชื่อวิชาภาษาอังกฤษได้ไม่ดีใช่ไหมคะนั่นต้องไปหัดอ่านหัดพูดเอาเสียงตามคุณครูสเกล e s c ออน s, s c a ด f s, say, s c o u t ล c a ฟโ Homemaking c o m p u t e r Studies นี่ก็คือวิชาต่างๆนะอา้าวไป read the conversation l e t r n this conversation